นิยายยูริ ยัยป้าสุดเชย ยัยตัวเล็กจอมขี้บ่น ตอนที่ 8 ชอบฝ่ายเดียว เขียนฟ้าเดินผ่านหน้าร้านอาหารที่ชนทิชาและสาวสวยนั่งอยู่ใกล้ๆริมทางเดินนั้นอย่างรวดเร็ว เพื่อไปทำธุระที่ห้องน้ำให้เสร็จสิ้น และในระหว่างที่เธอเข้าห้องน้ำอยู่นั้น ก็มีเสียงคนเดินเข้าห้องน้ำมา เธอได้ยินเสียงเหมือนคนคุยโทรศัพท์ ที่รัก เขาเจอเหยื่อรายใหม่แล้วนะ เขาว่าจะจัดการวันนี้เลย เดี๋ยวเขาส่ง location ให้ที่รักตามมานะคะ เขียนฟ้ายังคงเก็บตัวเงียบในห้องน้ำห้องหนึ่ง และเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ หญิงสาวรอจนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าเดินจากไป ก่อนจะค่อยๆเปิดประตูออกมา แล้วมองตามแผ่นหลังของเจ้าของเสียงที่คุยโทรศัพท์เมื่อครู่ และผู้หญิงคนนั้นก็เป็นหญิงสาวคู่ควงของชนทิชาจริงๆ อย่างที่เขียนฟ้าคิด ฉันจะยอมให้พี่โดนผู้หญิงคนนี้หลอกไม่ได้เด็ดขาด พี่ชน เขียนฟ้า เอ่ยกับตัวเองอย่างเป็นห่วง ก่อนจะพยายามครุ่นคิดหาทางช่วยชนทิชาอย่างหนัก หญิงสาวตัวเล็กออกมาจากห้องน้ำและเดินมาหลบมุมอยู่ที่ร้านกิฟต์ช็อปเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตามทางเดินของห้างสรรพสินค้าใกล้ๆกับร้านอาหารที่ชนทิชาและสาวสวยคนนั้นนั่งอยู่ ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างขึ้น เมื่อเห็นชนทิชายื่นมือเรียวไปวางไว้บนหลังมือของผู้หญิงคนนั้น เขียนฟ้ารู้สึกชาวาบไปทั้งร่าง ใบหน้าร้อนเผาหัวใจเต้นระรัว อย่าบอกนะว่ายายป้าก็ชอบผู้หญิงคนนั้น เขียนฟ้าพึมพำออกมา ก่อนจะพยายามครุ่นคิดอีกครั้ง ชนทิชานั่งมองใบหน้าสวยของหญิงสาวตรงหน้า เธอเจอกับหญิงสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพราะเดินชนกันเมื่อกลางสัปดาห์ที่เธอพาลูกค้าไปเลี้ยงรับรอง เธอเป็นคนเอ่ยปากขอเลี้ยงอาหารเพื่อขอโทษสาวสวยในวันนั้น แต่คนตรงหน้าติดธุระจึงได้แลกช่องทางการติดต่อกัน และนัดหมายกันมาที่ร้านอาหารในวันนี้ หญิงสาวเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง แถมยังอ่อนหวานและเอาใจเก่งเหลือเกิน 2-3 วันที่ผ่านมา หญิงสาวมักจะทักทายถามไถ่เธอผ่านช่องทางการติดต่อ รวมไปถึงการแสดงถึงความห่วงใยและทำให้เธอยิ้มได้ และเพราะสาวสวยตรงหน้าจึงทำให้ชนทิชาลืมทุกสิ่งทุกอย่างไป ฉันดีใจจริงๆเลยค่ะที่ได้พบคุณอีกครั้ง คุณพรวิไล ฉันก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชนทิชามีธุระต่อที่ไหนหรือเปล่าคะ เป็นฝ่ายของสาวสวยที่เอ่ยถามชนทิชาอย่างตั้งใจ ทำเอาเขียนฟ้าที่ยืนแอบฟังอยู่ถึงกับนิ่งอึ้ง ยายป้าสุดเชย เมื่อก่อนไปไหนมาไหนกับใครก็ยังต้องมีเธอไปด้วย แต่ครั้งนี้ทำเกินไปแล้วนะ พี่จะไปกับยายผู้หญิงคนนี้กัน2 ต่อ 2ไม่ได้นะพี่ชน ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอก เขียนฟ้าพึมพำกับตัวเองด้วยใบหน้าบึ้งตึง พลางมองคนทั้งคู่อย่างปวดใจ แต่เธอจะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อสถานะของเธอเป็นเพียงเพื่อนต่างวัยของชนทิชา เขียนฟ้าเดินกลับมานั่งที่โต๊ะกับกลุ่มเพื่อนอีกครั้ง ด้วยท่าทางเคร่งเครียด ทำเอาเพื่อนๆในโต๊ะถึงกับมึนงงไปตามๆกัน เป็นอะไรหรือเปล่ายายฟ้า คือ เขียนฟ้าหันไปมองร้านอาหารที่ชนทิชาและสาวสวยนั่งคู่กันอยู่ เพื่อให้เพื่อนๆหันมองตาม แกรู้จักสองคนนั้นหรอ หนึ่งในกลุ่มเพื่อนเอ่ยถาม เมื่อมองตามสายตาของเขียนฟ้า แล้วเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งนั่งคู่กันอยู่ในร้านอาหารฝั่งตรงข้าม บริเวณรอบๆไม่มีโต๊ะคนอื่นเลย จึงรู้ว่าผู้เป็นเพื่อนกำลังมองใครอยู่ เขียนฟ้าพยักหน้ารับโดยที่ไม่ละสายตาจากคนทั้งคู่ อย่าบอกนะว่าหนึ่งในนั้นเป็นแฟนของแก เพื่อนอีกคนเอ่ยถามอย่างตื่นตกใจ เพราะเห็นท่าทางสนิทสนมของหญิงสาวคู่นั้น ไม่น่าใช่คนรู้จักกันเฉยๆแน่ๆ น่าจะเป็นคนที่กำลังมาจีบกันมากกว่า ไม่ใช่แฟนหรอก ฉันเป็นแค่เพื่อนของเขาเท่านั้นแหละ แต่ฉันว่าเขาคงจะไม่ใช่แค่เพื่อนสำหรับแกแล้วละมั้ง ไม่อย่างนั้นแกคงจะไม่มองเขาตาละห้อยแบบนี้หรอกยายฟ้า ฉันชอบเขาฝ่ายเดียว แต่เขาไม่เคยรู้หรอก แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปละว่าแกชอบเขา ก็ฉันไม่กล้านี่ ที่แกกล้าเล่าให้พวกฉันฟังเนี่ย เพราะแกต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม หนึ่งในกลุ่มเพื่อนเอ่ยขึ้นอย่างรู้ใจ ลองถ้าหากเขียนฟ้ากล้าเล่าอะไรให้ฟัง แสดงว่าเพื่อนคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ เมื่อกี้ที่ฉันไปเข้าห้องน้ำมา ฉันได้ยินผู้หญิงคนนั้นคุยกับปลายสาย เห็นเรียกคนที่คุยอีกฝั่งว่าที่รักด้วยนะ บอกว่าจะจัดการเขาวันนี้เลย จัดการเลยเหรอ เออ ฉันเป็นห่วงเขา กลัวเขาจะถูกหลอกและโดนทำอันตราย พวกแกว่าฉันควรจะทำยังไงดี ยายฟ้าของพวกเราน่าสงสารนะเนี่ย แอบรักเขาแต่ก็ไม่กล้าบอกเขา แถมยังทำตัวเป็นนางฟ้าคอยช่วยเหลือเขาอีก เพื่อนในกลุ่ม นามว่าอรพิน เอ่ยออกมาพลางส่ายหน้าช้าๆอย่างเห็นใจ แล้วพวกเราจะช่วยยายฟ้ายังไงดีล่ะ ดูท่าทางคนที่ยายฟ้าแอบรัก ดูจะชอบผู้หญิงคนนั้นมากเลยนะ ยานิน เพื่อนอีกคนเอ่ยขึ้นมาสมทบ แล้วพวกเราดูสิ ผู้หญิงคนนั้นสวยซะจนคนที่ยายฟ้าแอบรัก มองตาเยิ้มหวานขนาดนั้น แล้วยายฟ้าของพวกเราจะสู้ไหวไหมนะ เออ นั่นสิ ดูท่าทางแล้วคงจะชอบมาก สายตานี่อย่างกับจะกลืนกินกันตรงนั้นเลย ฉันว่ายายฟ้าของพวกเราคงจะหมดหวังซะแล้วละมั้ง จินตนาเอ่ยขึ้นมาบ้าง นี่พวกเราจะมาหมดหวังกันไม่ได้นะ เราต้องช่วยยายฟ้าให้สมหวังให้ได้ แล้วพวกเราจะช่วยยายฟ้ากันยังไงล่ะ นั่นน่ะสิ จะช่วยยังไงดี กลุ่มเพื่อนของเขียนฟ้าต่างนั่งมองไปที่โต๊ะของชนทิชาอย่างใช้ความคิด ในตอนนี้เขียนฟ้าไม่รับรู้อะไรอีกต่อไปแล้ว เธอไม่ได้ฟังแม้กระทั่งเพื่อนๆในโต๊ะพูดถึงตนเองว่าอย่างไร เพราะภายในใจมันกลัดกลุ้มเหลือเกิน เธอไม่เคยรู้สึกร้อนรุ่มมากมายขนาดนี้มาก่อน ทุกครั้งที่ชนทิชาจะไปไหน จะทำอะไรกับใคร เยป้าสุดเชยจะบอกเธอทุกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับต่างออกไป แต่มันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาไม่จำเป็นต้องบอกให้เธอรู้ทุกเรื่อง แต่เธอก็อยากจะรู้เรื่องของเขาทุกๆเรื่องนี่นา ฉันคิดออกแล้ว นิตยาใช้ความคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะนึกอะไรออก แล้วเผยรอยยิ้มกว้างออกมา คิดอะไรออกหรอ ยายฟ้า แกไม่เกี่ยว แกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกฉันดีกว่า แล้วก็กลายเป็นว่าเขียนฟ้าได้แต่นั่งมองเพื่อนๆในโต๊ะวางแผนกันอย่างเอาจริงเอาจัง และทันทีที่ชนทิชาและสาวสวยเดินควงกันออกจากร้านอาหาร ทั้งห้าสาวก็รีบพากันตามออกไปติดๆ พวกเขาจะพากันไปที่ไหนนะ คงจะพากันไปหาที่สานสัมพันธ์กันละมั้ง อรพินเอ่ย จึงทำให้จินตนาหันมาขึงตาดุใส่เพื่อน ก่อนจะมองไปที่เขียนฟ้าที่ทำหน้าเศร้าลง จะพูดอะไรก็ดูหน้ายายฟ้าก่อน เดี๋ยวมันก็ช้ำใจตายก่อนหรอก ก็มันจริงนี่นา คนเราพอจีบกัน คุยกัน ถูกใจกันแล้ว มันก็ต้องหาที่ลงเอยกัน เป็นอันจบ มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกน่า เออน่า ตามๆไปดูก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยเริ่มแผนการ อรพินผู้ทำหน้าที่เป็นพลขับเอ่ยบอก เพื่อเป็นการสงบศึกกลุ่มสาวๆในรถ ก่อนจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันเองซะก่อน เขียนฟ้ามองตามรถของชนทิชาอย่างหวั่นใจ ถ้าหากยายป้าสุดเชยพาสาวสวยคนนั้นไปทำเรื่องอย่างที่เพื่อนๆของเธอว่าจริงๆ เธอไม่อยากจะคิดเลยว่าชนทิชาจะถูกปอกลอกจนหมดตัว แถมเผลอๆอาจจะโดนถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมล์เรียกเงินอีกต่างหาก รถยนต์คันหรูของชนทิชาวิ่งไปเรื่อยๆบนถนนยามค่ำคืนของเมืองกรุง เขียนฟ้าครุ่นคิดไปต่างๆนานา อดไม่ได้จึงยกโทรศัพท์ขึ้นมา แต่กลับโดนจินตนาแย่งเอาไปซะก่อน นี่ยายฟ้า แกอย่าเพิ่งโทรไปสิ เดี๋ยวยายนั่นก็รู้ตัวก่อนหรอก ก็ฉันเป็นห่วงเขานี่ ไม่ต้องห่วงหรอกน่า เราตามไปติดๆขนาดนี้ ยายคนสวยนั่นไม่มีทางทำอะไรเขาได้หรอก แต่ฉันว่า แกอย่าห่วงไปเลยนะ แกไม่เชื่อฝีมือของพวกเราเหรอ ยังไงเขาก็ต้องรอดจากฝีมือยายคนสวยนั่นแน่นอน